สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่าน วันนี้เราจะมาดูงบไตรมาส 3 ปี 66 ของหุ้น TTB นะครับ ธนาคารทหารไทยธนชาต จำกัด มหาชนนะครับ ก็เป็น SETHD ของหุ้นแบงก์อีกหนึ่งหุ้นนะครับ แล้วก็มีผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือ TCAP นะครับ ลักษณะธุรกิจของ TTB ดำเนินธุรกิจธนาคารพาณิชย์เต็มรูปแบบแก่ลูกค้า 3 กลุ่มหลักคือ กลุ่มลูกค้ากิจการธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ SME และรายย่อยนะครับ โดยมีกลุ่ม ING สถาบันการเงินของประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นพันธมิตรทางธุรกิจ และผู้ถือหุ้นรายใหญ่ร่วมกับกระทรวงการคลังนะครับ เรามาดูผู้ถือหุ้น 10 รายแรกครับ ก็ข้อมูลลักษณะธุรกิจเมื่อกี้นี้ค่อนข้างจะแตกต่างนะครับ กับผู้ถือหุ้น 10 รายแรก เพราะว่าน่าจะไม่อัปเดตนะครับ เพราะว่าผมนำข้อมูลมาจากตลาดหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งปัจจุบันเข้าใจว่าผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งคือบริษัททุนธนชาต จำกัด มหาชนนะครับ 24.31% อันดับ 2 ING นะครับ แบงก์ 22.85% นะครับ และอันดับ 3 กระทรวงการคลังนะครับ 11.70% อันดับ 4 ไทยวิทยา 5.8% อันดับ 5 กองทุนวายุภักษ์ 5.17 อันดับ 6 ก็วายุภักษ์เหมือนกันนะครับ MFC นะครับ อันดับ 5 นี่ของกรุงไทยนะครับ 5.17 เท่ากันเลยนะครับ ที่เหลือก็ไม่ถึง 2% นะครับ ก็แน่นอนว่า TTB ผู้ถือหุ้นใหญ่คือ TCAP นะครับ ทุนธนชาตนะครับ เรามาดูสินทรัพย์รวมของ TTB กันนะครับ ปัจจุบันณสิ้นกันยายนปี 66 มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 1,772,044 ล้านบาทนะครับ หนี้สิน 1,548,403 ล้านบาทครับ หนี้สินเยอะเพราะรวมเงินฝากไปด้วยนะครับ เรามาดูรายได้รวมกันนะครับ ณ สิ้นไตรมาส 3 ปี 66 มีรายได้รวมอยู่ที่ 69,708 ล้านบาทนะครับ TTB เคยมีรายได้รวมสูงสุดคือในปี 63 89,885 ล้านบาทนะครับ แต่ปีนี้ก็น่าจะมีลุ้นนะครับในไตรมาสสุดท้ายนะครับ อาจจะสูงสุดก็ได้นะครับ เรามาดูกำไรสุทธิกันนะครับ ปัจจุบัน TCAP โทษนะครับ TTB ปี 66 ณ สิ้นไตรมาส 3 มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 13,595 ล้านบาทนะครับ ก็ปีนี้กำไรก็น่าจะเป็น New High นะครับ เพราะปีที่แล้วกำไรสูงสุดแค่ 14,195 ล้านบาท เรามาดูกำไรต่อหุ้นเป็นบาทกันนะครับ ปีนี้ณสิ้นไตรมาส 3 กำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 14 สตางค์ต่อหุ้นนะครับแล้วก็เคยทำได้สูงสุดคือ 15 สตางค์ต่อหุ้นในปี 62 กับ 65 นะครับ ROA ของ sector Bank ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ 1 กว่าๆนะครับ แต่ปีนี้อยู่ที่ 2.29 นะครับ ROE ก็ไม่ได้สูงนะครับ แต่ค่าที่เหมาะสมอยู่ที่ 12-15% นะครับ ปัจจุบันปี 66 ทำได้ที่ 7.96% อัตรากำไรในสุทธิเป็นเปอร์เซ็นต์ TTB ทำได้สูงสุดคือปีนี้เลยนะครับ 19.50% นะครับ ลองดูราคาล่าสุดกันนะครับ ราคาณวันที่ 22 ธันวาคมอยู่ที่ 1 บาท 59 สตางค์ครับ Book Value อยู่ที่ 2 บาท 31 สตางค์นะครับ ยังต่ำกว่า Book อยู่เยอะนะครับ PBV อยู่ที่ 0.69 เท่า PE ก็ดูดีนะครับ PE ปี 66 ปัจจุบันอยู่ที่ 8.85 เท่านะครับ ก็ไม่เกิน 18 เท่าก็ถือว่าดีนะครับ เรามาดูปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ TTB มีปันผลทุกปีนะครับ ปีนี้สูงสุดคือปีนี้เลยนะครับ ปี 66 4.57% นะครับ เรามาดูปันผลเป็นจำนวนเงินกันนะครับ ปี 61 ปันผลอยู่ที่ 6 สตางค์ต่อหุ้น ปี 62 ปันผล 2 ครั้งอยู่ที่ 10 สตางค์ต่อหุ้น ปี 63 ปันผล 1 ครั้งอยู่ที่ 1 สตางค์ต่อหุ้น ปี 64 ปันผล 1 ครั้ง 5 สตางค์ต่อหุ้น ปี 65 ปันผล 2 ครั้งอยู่ที่ 6 สตางค์ต่อหุ้น และปี 66 ปันผลไปแล้ว 2 ครั้งรวมแล้วอยู่ที่ 10 สตางค์ต่อหุ้นครับ ก็ เป็นหุ้นราคาถูกและมีปันผลนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ เป็นหุ้นแบงค์ที่ค่อนข้างมีอนาคตนะครับ หลังจาก TTB รวมกับ ทุนธนชาตนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ